สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับช่อง Lucky Home Samrong TV นะคะ วันนี้นะคะมาเจอกันที่โซน สาม นะคะ โซน Audio โซนเครื่องเสียงนะคะ วันนี้นะคะทางโซนเครื่องเสียงนะคะ ก็ได้มีการเปิดขายสินค้าล็อตใหม่นะคะ ไปชมสินค้าด้านในกันเลยค่ะ สำหรับรอบนี้นะคะกลองชุดของเรานะคะ มาเยอะมากเลยนะคะ ลูกค้า อันนี้จะเป็นอยู่ด้านหน้าเลยนะคะ สำหรับรอบนี้นะคะ เครื่องเล่นนะคะ ซี ดี เทปของเรานะคะ หรือว่าเครื่องเสียงนะคะ รอบนี้นะคะมาเยอะมากๆนะคะ แล้วก็อีกอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ลูกค้าเครื่องเล่น ซี ดี ของเราหรือว่าเครื่องเสียงนะคะ จะเป็นไฟหนึ่งร้อยสิบนะคะซะส่วนมากเลยนะคะอ่ะเรามาดูราคากันเลยนะคะ ถ้าเป็นเครื่องเล่น ซี ดี นะคะ ตัวนี้นะคะของ Sony นะคะ อันนี้ราคา สามพันห้าร้อย บาทนะคะ ลูกค้าลูกค้าสามารถเทสไฟก่อนซื้อได้เลยนะคะ เราจะมีตัวแปลงไฟให้ลูกค้าลองนะคะ อยู่ด้านหน้านะคะ สำหรับลูกค้าที่มองหาเครื่องเล่นแผ่นเสียงนะคะ ทางร้านเราก็มีขายเหมือนกันนะคะ ลูกค้าอันนี้นะคะ เครื่องเล่นแผ่นเสียงก็มีขาย แล้วก็แผ่นเสียงก็มีขายนะคะ ลูกค้าเลเซอร์ดิสก็มีนะคะสำหรับลูกค้านะคะที่มองหาลำโพงนะคะ ตัวดีๆ เสียงเพราะๆไว้ฟังนะคะ ลูกค้าทางร้านเราก็มีขายเหมือนกันนะคะสำหรับรอบนี้นะคะ สินค้ามาเยอะมากนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลำโพงนะคะสเตอริโอนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะจะเป็นเครื่องเล่นแผ่นเสียงนะคะ ตัวนี้น่าจะมีลำโพงในตัวหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ ลูกค้า ตัวนี้นะคะ ลูกค้าสามารถมาเช็คมา test สินค้าได้ด้วยตัวของลูกค้าเองนะคะ ที่ร้านนะคะ ไม่มีการขายออนไลน์นะคะ เราจะมีการขายหน้าร้านอย่างเดียวนะคะ ทางร้านของเรานะคะก็มีลำโพงนะคะหลากหลายรุ่นนะคะหลากหลายยี่ห้อนะคะให้ลูกค้าเลือกซื้อกันนะคะ ในโซนด้านหลังของเรานะคะก็จะมีแผ่นเสียงแล้วก็เลเซอร์ดิสนะคะให้ลูกค้าเลือกนะคะสำหรับแผ่นเสียงนะคะราคาเริ่มต้นนะคะที่สามร้อยบาทนะคะลูกค้า สำหรับลูกค้านะคะที่มองหาวิทยุนะคะทางร้านของเราก็มีขายเหมือนกันนะคะลูกค้าราคานะคะสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะที่หน้าแคชเชียร์ได้เลยนะคะโซนด้านหน้านะคะ อยากจะบอกว่ารอบนี้นะคะพลาดไม่ได้นะคะลูกค้ารอบนี้นะคะสินค้ามาเยอะมากนะคะแน่นมากเลยนะคะลูกค้าสำหรับวันนี้นะคะก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะเจอกันใหม่นะคะคลิปหน้านะคะ